สวัสดีครับอยู่กับผมแจ็คสามัญชน มีหลายท่านคอมเมนต์นะครับเส้นทางสู่น้ำตกพรหมวิหารจะมีวิธีไปอย่างไรและเส้นทางเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับเราจะใช้เส้นทางทางไปบ้านห้วยจันทร์นะครับให้ทุกท่านเลี้ยวซ้ายไปทางรพสตห้วยจันทร์นะครับให้ตรงไปจนถึงบ้านน้ำมุดนะครับแล้วสังเกตป้ายขวามือนะจะเห็นป้ายเขียวๆที่เขียนว่าไร่ตองซับและให้เลี้ยวขวาไปตามเส้นทางเลยครับและระหว่างชมเส้นทางการเดินทางเรามาทราบข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับน้ำตกพรหมวิหารกันก่อนนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมน้ำตกพรหมวิหารเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งของอำเภอขุนหาญโดยน้ำตกจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีน้ำจะน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ฝนตกในแต่ละปีครับซึ่งใกล้กับน้ำตกพรหมวิหารจะเป็นหน้าผาสูงเราจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาและทัศนียภาพได้ชัดเจนเรียกหน้าผานี้ว่าหน้าผาพรหมวิหารด้วยคิดว่าน้ำตกพรหมวิหารไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวผมเลยจินตนาการเส้นทางไปผิดพลาดมากเลยครับเส้นทางค่อนข้างสะดวกในระดับหนึ่งเลยแต่สำหรับผมแล้วเส้นทางไม่ใช่อุปสรรคในการเดินทางของผมโดยน้ำตกพรหมวิหารจะห่างจากน้ำตกห้วยจันทร์เป็นระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรและห่างจากตัวอำเภอขุนหาญเราประมาณยี่สิบกิโลเมตรโดยประมาณเราสามารถเดินทางได้โดยการใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับแต่สำหรับผมมอเตอร์ไซค์คล่องตัวกว่าผมก็ยังไม่เคยไปน้ำตกนี้สักครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันวิวทิวทัศน์สองข้างทางหลักๆก็จะเป็นสวนยางเนี่ยแหละครับและมีบ้านคนตลอดเส้นทางถือว่าไม่เปลี่ยวครับและสิ่งที่สำคัญอย่าลืมเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมาด้วยนะครับเพราะเส้นทางนี้ร้านค้าค่อนข้างน้อยพอขับรถมาเรื่อยก็จะเห็นเส้นทางตรงนี้นะครับจะมีสามแยก เราจะตรงไปก่อนนะครับแต่เส้นทางที่จะไปต้องเลี้ยวขวาเราจะไปเล่นน้ำก่อนสักพักครับ
โอ้นี่ก็เป็นน้ำตกนะฮะ ระหว่างทาง
และเช่นเคยครับวันนี้ผมเดินทางมากับครูอาร์มไปไหนไปกันครับคนนี้เวลาผมจะเดินทางไปไหนขอแค่บอกนะครับครูอาร์มก็จะไม่พลาดการเดินทางกับผมทุกๆครั้งเราจะถือว่าการท่องเที่ยวแบบนี้เป็นการพักผ่อนไปในตัวเลยล่ะครับหลายคนคิดว่าการที่นอนอยู่กับบ้านคือการพักผ่อนแต่สำหรับผมแล้วไม่ใช่ครับการเดินทางพบเจอสิ่งใหม่ๆเพื่อเปิดหูเปิดตานี่แหละครับคือการพักผ่อนสำหรับผมหลังจากเราลงเล่นน้ำและพักเหนื่อยกันแล้วผมและครูอาร์มก็จะออกเดินทางกันต่อครับ พอเราขับรถมาตามทางเรื่อยๆวิวสองข้างทางก็เริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับจากที่เป็นสวนยางอย่างเดียวก็เริ่มจะสลับเป็นต้นไม้อย่างอื่นแล้วครับ ทุเรียนเงาะลำไยมีครบหมดเลยครับต้นไม้ผลไม้เหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์มากเส้นทางก็จะสลับกันไปครับหินบ้างทรายบ้างดินบ้างแต่ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเส้นทางไม่ได้ลำบากเลยครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำขอเป็นรถกระบะยกสูงครับจะสะดวกมากกว่านี้ แต่สำหรับใครที่คิดว่าไปไม่ถูกเราสามารถจอดถามชาวบ้านบริเวณนั้นได้ครับเพราะระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางไปก็จะมีชาวบ้านตลอดเส้นทางเลยครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็อดใจไม่ได้ครับควักโทรศัพท์ในกระเป๋ากดชัตเตอร์สักหนึ่งแชะวิวตรงนี้สวยมากจะเห็นทั้งสวนทุเรียนสวนยางและสวนผลไม้อื่นๆรู้สึกว่าอากาศตรงนี้บริสุทธิ์มากครับพอสูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วครับพอมาถึงตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับแต่อย่าลืมถามชาวบ้านเพราะทางเข้ามาไม่มีป้ายบอกทางครับทางตรงนี้ถือว่ายากที่สุดแล้วครับในการเดินทางเข้ามาน้ำตกพรหมวิหารในครั้งนี้
โอ้โห โอ้โหเส้นทางน่าจะโหดมากเลยนะครับผม เส้นทางเนี่ย ต้องขี่ดีๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีน้ำเมือกครับนี่
อืม
ระหว่างทางมันจะสไลด์ไปเลยนะครับนี่
ทำเบรกง่ายแบบจะรู้
<laughs> ตอนที่มาต้องเช็คเบรกดีๆก่อนนะครับผม เป็นน้ำตกลึกลับแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอขุนหาญนะ
ครับ น้อยคนจะรู้
น้อยคนที่มาครับกับน้อยคนที่รู้จักนะครับ
พอมาถึงตรงนี้ผมก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกนะครับใจฟูมากครับตอนนี้ผมจินตนาการไว้นะครับว่าน้ำตกตรงนี้สวยมากและมีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับ
ทางไปยาก ผมได้ยินเสียงน้ำตก
บ้างแล้ว
อ่าได้ยินมันตกได้ยินเสียงตกมาแล้วนะครับ ถึงแล้ว
นี่น้ำตกเขาวิหาร
พอถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลตรงนี้เพื่อเคารพต่อสถานที่
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ นี่ฮะถึงแล้ว เป็นน้ำตกที่บ่ใหญ่นะครับเป็นน้ำตกขนาดน้อยนะครับ นะฮะ มีทางลงครับเดี๋ยวผม พาพี่น้องลงไปครับทางลงโอ้โห ระวังนะครับเพราะมันมันลื่นนะ มันลื่นนะ มันลื่น อ่ามี มีสองชั้นนะครับนี่ชั้นแรกด้ามที่มุดไต่หินลงมาเลยนะครับ นี่ โอ้สุภาพไปเบื้องชั้นที่มันงามนะครับ นี่ครับผม ระวังผู้ใดมาระวังลื่นนะครับ ลื่นเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยครับพี่น้อง อ่าคอมเมนต์มาเบิ้งครับ นี่โอ้ เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะฮะ ผมพาพี่น้องมาฮอดแล้วครับจะได้จะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับว่า เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปใช้อีกครับผมตั้งใจนั่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวในพื้นที่ที่พี่น้อง